สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเดี๋ยวพบเจอกันนะคะ เรามีนัดกัน 10 โมงเช้านะคะ ทางไลฟ์สดทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมายรีวิวสินค้านะคะที่พี่ๆนะคะก็เข้ามาสั่งซื้อสินค้ากันเยอะมากๆรวมไปถึงนะคะ ที่สั่งซื้อมาทางผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ด้วยขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ด้วย แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นช่วงนี้จะเป็นของที่ระลึกงานเกษียณนะเมื่อวานนะคะพี่เยานะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็แวะมาช็อปที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยสั่งนะเป็นผ้าพันคอขาวม้า100 ชิ้นนะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ รวมไปถึงมาลัยกรนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าสวยมากใช่ไหมนะคะคุณลูกค้าก็สั่งทำทั้งหมดอีก 50 ชิ้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณนะคะ ให้กับน้องชายเนาะน้องชายของพี่เยาเป็น ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้านะการไฟฟ้าอยู่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานะคะ ก็จะได้นำไปเนาะส่งมอบส่งต่อนะคะ ให้กับนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะได้รู้จักเพิ่มเติมด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะหน้าร้านนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณลูกค้านะแวะมาดูแวะมาชมได้เลยชื่นชอบผ้าไทย ชื่นชอบอยากได้ของขวัญของฝากนะคะจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีนะคะนำโทรศัพท์นะถ้าเห็นแอปพลิเคชัน LINE ใช่ไหมถ้ามีแอปพลิเคชัน LINE แล้วก็เห็น QR code ก็สามารถสแกนที่ QR code เข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ